นะท้าวเวสสุวรรณจะซ้ำรอยจตุคามไหมไม่อะนะในฐานะที่ผมเกิดนะและอยู่ในยุคจตุคามด้วย นะคือจตุคามเนี่ย สมัยเมื่อก่อนผมอยู่หนังสือพิมพ์รายวันผมเขียนทุกวันแหละเรื่องของจตุคามรามเทพจนเขาติดต่อผมให้ไปออกรายการแฟนพันธุ์แท้จตุคามแล้วตกรอบแรกนะผมเนี่ย <laughs> ตกรอบแรกนะ คือจตุคามกับ ท้าวเวสเนี่ยมันคนละมิตินะฮะ คนละมิตินะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย จตุคามเนี่ยนะครับ คือการขึ้นของจตุคามเนี่ยขึ้นแบบโอ้โห นะช่วงนั้นเนี่ยเศรษฐกิจจตุคามกับเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้มันต่างกันนะ ต่างกันนะตอนเศรษฐกิจจตุคามเนี่ยตอนนั้น คนยังมีตังค์กันเยอะแล้วคนร่ำรวยกันเยอะนะ ซื้อทิ้งซื้อกว้างได้เลยนะครับซื้อแบบนะ ความชอบนะเห็นใครได้ก็เอามาด้วยแต่เดี๋ยวนี้ไม่นะเดี๋ยวนี้เขาก็คิดกันมากหน่อยเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี นะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยจตุคามอ่ะเท่าที่ผมบอกนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวก็ขายจตุคามนะร้านอะไร มันกลายเป็นอะไรที่มันผิดอ่ะ นะมันผิดที่ผิดทาง มันก็ต้องกลับอยู่ภาวะปกติมันจะให้ร้านก๋วยเตี๋ยวมาขายจตุคามไปถึง100 ปีไปถึงจนอะไรมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเขามีอาชีพในอย่างนี้เขาก็ต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่ว่านะโอ้จตุคามนี่ขายได้นะทุกร้านขายได้หมดอะไรแบบที่ผ่านมามันไม่ได้หรอกนะครับท่านไปดูดิ นะร้านข้าวยังขายจตุคามสมัยเมื่อก่อนเนี่ย มันก็ต้องปกติอะไรมันก็จะกลับไปสู่ภาวะปกติตอนนี้จตุคามขายได้นะท่านรู้ไหม แต่ว่าไม่ใช่ฟูแบบนั้นน่ะน่าจตุคามขายได้อยู่นะต่างประเทศเขาเข้ามาหาอยู่นะ แต่เขาเลือกรุ่นเล่น นะแล้วรุ่นใหม่ๆเนี่ยที่เขาทำนะทำขึ้นมาคนต่างประเทศก็ยังสนใจไม่ว่าจะเป็นผ้ายันไม่ว่าเป็นจตุคามองค์แต่ขนาดบูชาเนี่ยมันส่งลำบากเท่านั้นเองจริงๆเขาอยากได้ขนาดบูชาแต่มันส่งยาก นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นขนาดเล็กขนาดอะไรเขาก็ยังต้องการอยู่นะ ก็รอกระแสที่ เศรษฐกิจดีๆแล้วมีวัด นะแล้วก็มีรุ่นที่สร้างแล้วมีการทำประชาสัมพันธ์ดีๆผมว่า จตุคามยังพอไปได้แต่จะบอกว่า ท้าวเวสสุวรรณจะเหมือนจตุคามไหมไม่เหมือนนะผมเชื่อว่าไม่เหมือนเพราะว่ามันอยู่คนละ นะคนละจังหวะคนละช่วง อย่างท้าวเวสตอนเนี้ยท้าวเวสจริงๆเนี่ยยืนระยะมา ยาวยาวเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้หวือหวานะ เขามาแบบมาเรื่อยๆมาแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้เนี่ยเอาเข้าจริงๆนะมันก็มีไม่กี่วัดแล้วนะ ที่ตอบรับ ท้าวเวสได้ดีนะครับ ถึงจะสร้างกันเยอะก็จริงอ่ะหลายวัดก็จริงแต่การตอบรับก็ยังไม่ใช่ว่าไม่เหมือนจตุคามนะ จตุคามไก่ไข่เนี่ย มา เสียงตอบรับนะค่อนข้างจะคล้ายกันก็คือว่านะวัดโนเนมหรือวัดที่ไม่ได้สร้าง สามารถที่จะมาสร้างแล้วคนสนใจได้ แต่ท้าวเวสไม่ใช่ฮะ ถ้าวัดที่ไม่มีชื่อเสียงอะไรมาก่อนแล้วไปทำท้าวเวสผมว่าก็เหนื่อยฮะ ก็เหนื่อยนะอย่างที่เขาทำเนี่ย สองวัดที่เขาดังอย่างวัดจุกเชอนะของหลวงพ่อช้างเนี่ยเขามีท้าวเวสองค์ใหญ่มาก่อน นะเขาสร้างท้าวเวสองค์ใหญ่เสร็จเนี่ยแล้วเขาก็มาทำท้าวเวสไอ้แบบเนี้ยมัน มี รองรับนะรองรับอยู่แล้วอย่างของนะของวัดจุฬามณีอย่างเงี้ยเขามีรองรับไอ้อย่างนี้เนี่ย แล้วอยู่ในช่วงของคนขาดที่พึ่งนะ คนขาดที่พึ่ง นะว่าวิกฤตมันหนักมากนะวิกฤตหนักมากที่ผ่านมาเนี่ย ขนาดคนรวยกลายเป็นคนจนน่ะเมื่อก่อนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะถ้าไปบอกในยุคจตุคามเนี่ยไอ้คนรวยมาเป็นคนจนเนี่ยแทบจะยากนะในยุคจตุคามเนี่ย นะไม่มีหรอกมีแต่เขาไปลงทุนแล้วอาจจะขาดทุนแต่ไม่ถึงกับจนนะแต่ไอ้ยุคนี้เขาถึงกับจนเลยนะ ไอ้ยุคนี้หลายคนที่ร่ำรวยเนี่ยถึงกับจนเลยนะ เพราะอะไรฮะ นะอย่างร้าน นะร้านกลางคืนอย่างเงี้ยนะโดนปิดมาร้านเหล้าโดนปิดเรืออะไรที่ปิดกันมาเนี่ยนะครับแล้วไอ้ที่ต้องจ่ายพนักงานในห้างที่ห้างโดนปิดหรืออะไรคือบางคนเนี่ยนะเขาสายป่านเขาสั้นเนี่ยขัดนะเรียบร้อยเลยครับนะคือเป็นหนี้เป็นสินนะตอนเนี้ย คนรวยมาจนเนี่ยเยอะมากยุคนี้แล้วมันขาดที่พึ่ง นะขาดที่พึ่งมาในจังหวะที่ ท้าวเวส ก็สามารถจะเป็นที่พึ่งได้นะครับแล้วเขาก็เลยไปหานะไปหาที่พึ่งถ้าจะเทียบกันเนี่ยนะครับถ้าบอกว่าอ้าวทำไมเขาไม่ นะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเขาต้องไปหาพระพิฆเนศฮะ นะพระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จ นะท่านรู้ไหมการจะไปหาเทพแห่งความสำเร็จเนี่ย เขาจะต้อง นะอยู่ในระดับที่มีทุนแล้วนะอยู่ในระดับที่มีทุนแล้วอยู่ในระดับที่เขาสำเร็จไปในระดับหนึ่งแล้วแต่เขาก็อยากจะได้ความสำเร็จมากขึ้นก็จะไปไหว้เทพแห่งความสำเร็จแต่ตอนเนี้ยเขาจะไปไหว้เทพแห่งความสำเร็จก็ไม่ได้เพราะว่า เงินทุนเขาก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแล้วดูแล้วเนี่ยนะโอกาสที่จะไปสำเร็จมันก็ยากเขาก็เลยต้องไปหาท้าวเวสสุวรรณก่อน นะเขาเรียกว่าปรับก่อนปรับสภาพก่อนขอให้ได้ก่อนนะ ขอให้ได้ทุนมาก่อนแล้วค่อยนะสำเร็จค่อยว่ากันไปนะฮะแต่ตอนเนี้ยขอให้มีหนี้สินนะครับมันลดหายหรือหายไป แล้วก็ค่อยมาลงทุนแล้วก็นะไปถึงความสำเร็จผมเชื่อว่าตอนเนี้ย ก็ต้องเป็นท้าวเวสนะฮะก็เห็นก็ไปหาท้าวเวสกันตอนเนี้ยนะครับนะเยอะ นะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะแต่คนอีกส่วนหนึ่งเขาก็ไปหานะ พระ พุทธ นะที่ช่วยในเรื่องของความสำเร็จอย่างพระสมเด็จศักดิ์สิทธิ์นะพระสมเด็จศักดิ์สิทธิ์หรือปลดหนี้เห็นไหม นะปลดหนี้นี่คนแห่ไปเพียบเลยแสดงว่าคนเนี่ยมีหนี้กันเยอะ นะมีหนี้กันเยอะก็ไปหาปลดหนี้ นะหลวงพ่อปลดหนี้ดัง ตอนนี้ก็ไปหากันเยอะเลยโอ้ยต่อแถวกันยาวเหยียดเลย อันนี้คือที่พึ่งทางใจของผู้คนนะ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยตอนนี้ก็โอ้โหแน่นนะแต่ผมบอกนะครับว่าที่คุณถามมาว่าจะเหมือนจตุคามไหมไม่เหมือนหรอก นะไม่เหมือนแล้วจตุคามเนี่ย นะวัดไหนทำเนี่ยก็ยังมีเสียงตอบรับนะ แต่ท้าวเวสเนี่ยวัดไหนทำเนี่ยยังเสียงตอบรับมันก็สู้วัดที่เขา เรียกว่ามีเรื่องราวของท้าวเวสอยู่ไม่ได้ฮะ นะอย่างของสองวัดเนี่ยเขาอยู่แล้วนะของหลวงพ่อช้างกับของ นะวัดของอาจารย์อิฐเนี่ยอยู่แล้วนะครับนะอย่างนี้ นะคุณช่างก๊อฟบอกว่านะหลวงพ่อช้างกับหลวงพ่ออิฐลูกค้าส่งมาเลี่ยมเยอะมากๆครับอาจารย์แรงจริงๆครับนะแน่นอนอยู่แล้วฮะ แน่นอนอยู่แล้วนะตอนนะแล้วคือถ้าพูดถึงท้าวเวสนะ ท้าวเวสเนี่ยนะท่านอาจจะเด่น ในค่อนข้างจะเรื่องของท่านเนี่ยค่อนข้างจะกว้างนิดนึง นะความโดดเด่นของท่านน่ะนะค่อนข้างจะกว้างนิดนึง คือมันครอบคลุมหมดอะนะทั้งเรื่องคุณไสยมนต์ดำเรื่องไม่ดีสิ่งอัปมงคลพูดผีปีศาจอะไรพวกนี้นะไอความที่ท่านเป็นเจ้าแห่งยักษ์เจ้าแห่งพูดผีปีศาจทั้งหลายเนี่ยเลยมีความเชื่อคนที่ใส่เนี่ยนะก็มีความเชื่อเพราะว่าบางคนก็คิดว่าฉันโดนของไหมเนี่ย <laughs> บางคนก็คิดว่าทำไมชีวิตเรามันเป็นอย่างนี้นะมันมีสิ่งไม่ดีเข้ามามีเสนียดจังไรอะไรเข้ามาหรือเปล่ามีเรื่องไม่ดีอะไรเข้ามาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็จะใช้ท้าวเวสในการขจัดปัดเป่า นะสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลทั้งหลายคือไม่ได้คิดว่าจะเสริมอย่างเดียวนะอย่างถ้าวัตถุมงคลอย่างอื่นอาจคิดว่าจะเสริม นะเสริมแต่นี่ไม่ได้เสริมนะอย่างเดียวนะนี่มีการปัดเป่าด้วย นะมีการปัดเป่ามีการปลดนะมีการป้องกันด้วย นะก็ถ้าท้าวเวสก็จะเป็นอะไรที่มันนะครอบคลุมอ่ะ นะครอบคลุมนะผมถึงบอกว่ายุคนี้ยังไงก็หนีท้าวเวสไม่ออกฮะ นะคนในยุคนี้ยังไงก็หนีท้าวเวสไม่ออกถ้ามีความเชื่อและความศรัทธาในเรื่องเหล่านี้หนีไม่ออกจริงๆฮะนะผมว่าเขาก็ต้องไปไหว้ขอพรแล้วก็พกติดตัว นะพกติดตัว นี่คือนะกระแสของท้าวเวสนะกระแสของท้าวเวสก็ ผมไม่ได้มาพูดเพื่อจะมาปั่นนะฮะนั่นผมขอร้องเลยนะครับนะหลายคนบอกว่าผมมาปั่นพระเกจิผมมาปั่นวัตถุมงคล นะผมพูดตามกระแสนิยมนะครับตามกระแสที่มีอยู่ ผมเป็นผู้สื่อข่าวผมเอาข่าวที่มันมีอยู่มาพูดไม่ใช่ว่าไม่เอาข่าวที่มีอยู่แล้วเอามาพูดให้เป็นข่าวไม่ใช่นะฮะ ผมจะบอกให้ว่า ผมนำมาพูดอยู่เนี่ย นะวัดจุฬามณีเขาก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนแล้ว ถ้าผมมาพูดในขณะที่ เขาไม่มีผู้คนเลย นะไม่มีใครไปเลยนะเงียบเหงาวัดเงียบนะท้าวเวสไม่มีคนเช่าแล้วผมมานั่งพูดนะนั่งพูดว่าโอ้โหดังอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะวัตถุมงคลดังคนบูชากันเยอะทั้งที่คนบูชาไม่มีเลย ไอ้แบบนั้นเขาเรียกว่าปั่น ไอ้แบบนั้นเรียกว่าสร้าง นะสร้างข่าว แต่ที่ผมเอามาพูดเนี่ยมันมีกระแสอยู่แล้ว ผมเอาเรื่องจริงมาบอกเล่าให้ท่านได้รู้และขยายความให้ท่านได้เห็นเท่านั้นเองนั้นอย่ามากล่าวหาผมเลยว่าผมมานั่งปั่นนะเขาดังอยู่แล้วเอางี้ดีกว่า เขาดังอยู่แล้วเขามีอยู่แล้ว มันไม่ใช่ผมมานั่งปั่นให้ดังให้มีอะไรนะเขามีอยู่แล้วผมมาสื่อสารให้ท่านได้รับรู้เท่านั้นเองอันนั้นต้องเข้าใจผมนะบางคนนี่นะไม่เข้าใจผมเอาอีกแล้วปั่นอีกแล้วนะไอ้นู่นไอ้นี่นะคือถ้าคิดว่าผมจะมานั่งปั่นมาพูดอะไรอย่างนู้นอย่างนี้อย่างเดียวผมทำงานไม่ได้ฮะ ทำงานไม่ได้ เนี่ยคือถ้าไม่เอาเรื่องที่คนเขาเป็นในสังคมไม่เอาเรื่องความนิยมในสังคมมาพูดถึงวงการพระที่เขาเป็นอยู่ ผมเป็นผู้สื่อข่าวได้ยังไงเราผู้สื่อข่าวก็คือคนที่จะต้องเอาข่าวที่คนสนใจ แล้วเป็นอยู่เอามาพูดถึง นั่นคือการสื่อข่าวนะครับนะไม่ใช่เต้าข่าวนะ นะบางข่าวที่เราเอามาลงเนี่ยนะครับผมจะบอกนะครับ เป็นข่าวเจาะนะฮะนะวงการพระเนี่ยที่ผมเอามาลงเป็นข่าวเจาะไม่ใช่ข่าวแจกนะท่านเข้าใจไหมผมเนี่ยอยู่หนังสือพิมพ์มาก่อนนะมันมีข่าวอยู่สองข่าวข่าวแจกกับข่าวเจาะนะข่าวแจกส่วนใหญ่จะออกมาจากนะหน่วยงานราชการต่างๆเขาจะมาเลยเขาจะปริ้นส่งนะฮะ นะปริ้นส่งนะเดี๋ยวนี้เขาอาจจะเป็นส่งไลน์ส่งอะไรนะเนะเขาปริ้นส่งนั้นเขามีแหล่งข่าวเขียนข่าวให้อยู่แล้วนะเขียนข่าวพาดหัวอะไรมาเรียบร้อยส่งมาเราก็จัดลงนะส่งมาเราก็จัดลงไอ้นั่นเขาเรียกว่าข่าวแจกแต่ข่าวเจาะคือข่าวที่เราทำเองนะได้ยินจากนะได้มีการสัมภาษณ์พูดคุย นะอย่างที่ผมพูดคุยกับพระอาจารย์อิฐเนี่ยที่พระอาจารย์อิฐบอกว่านะการจะให้ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องบวงสรวงตั้งดีพีถูกไอ้นี่เขาเรียกข่าวเจาะ เหมือนกันเช่นกับที่ผมพูดคุยกับหลวงพ่อช้างหลวงพ่อช้างบอกว่าจุดประทัดกันมากมายเนี่ยตอนนี้ปวดหัวไปหมดแล้วเพราะว่า จุดกันเป็นล้านล้านนัดเนี่ยนะเดี๋ยวในช่วงปีใหม่เนี่ยหลวงพ่อช้างบอกว่าจะไม่ให้จุดแล้วนะครับประทัดใช้อำนาจเจ้าอาวาสบอกว่าไม่ให้จุดแล้วไอ้นี่คือข่าวเจาะฮะ ข่าวเจาะไม่ใช่ข่าวแจกนะเขาไม่ได้แจกไปตามสื่อต่างๆแล้วก็สื่อเอาไปลง ไอ้นี่เนี่ยเราไปพูดคุยแล้วเอามาสื่อกับท่านให้ท่านได้รับรู้นี่ผมทำข่าวเจาะผมไม่ได้เอาข่าวแจก อันนี้ต้องเข้าใจการทำงานของผมด้วย นะไม่ใช่ว่าโอ้อยู่ๆเอาอีกแล้วนะเต้าข่าวอีกแล้วนะปั่นกระแสอีกแล้วแล้วเดี๋ยวดูสินะเดี๋ยวดูสิว่า นะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขาจะเล่นกันพึดปัดพึดปัดไปหมดเลยกระแสจะมาเพราะว่าผมมานั่งเต้าไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอกนะคือของดังอยู่แล้วเนี่ยนะแล้วยิ่งเอามาพูดเนี่ยมันก็ยิ่งได้รับความสนใจ แต่ถ้าของไม่ดังของไม่มีกระแสเอามานั่งพูด ยังไงก็ไม่มีฮะ ยังไงก็ไม่มีนะครับนี่ นั้นผมบอกกับท่านไว้ก่อนนะบอกกับท่านไว้ก่อนท่านจะได้รู้การทำงานของ นะของ Kampeenews ฮะ ทุกวันนี้ถ้าไปอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาก็บอกว่า Kampeenews เนี่ย ได้รับความสนใจ ที่ได้รับความสนใจเราทำงานหนักนะฮะ ทำงานหนักนะตั้งแต่ปี56เราทำไปต้นมาเนี่ย นะพยายามทำแบบปิดทองหลังพระ นะเมื่อไหร่จะล้นมาหน้าพระเขาจะรู้ว่า Kampeenews นะเป็นคนที่ นำเสนอเรื่องราวต่างๆนะฝ่าจะล้นออกมาฝ่าคนจะยอมรับไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นที่นะรู้จักกันทั่วไปนะครับยังอยู่ในกลุ่มอยู่นะที่รู้จัก Kampeenews นั้นผมบอกผมอาศัยนะความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกท่านนะช่วยกันหน่อยนะฮะทำให้ Kampeenews เป็นที่ นะเป็นที่รู้จักของผู้คนมากขึ้นเราจะได้มีช่องทางในการสื่อสารให้ถึงคนในวงการมากขึ้นด้วยนะครับนะมาดูนะเปิดตำนานความร้อนแรงขุนแผนพายนางครวนนะฮะพายนางครวนของหลวงปู่บุญเหลือพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดโคกปีของสระแก้วเจ้าแห่งน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับพระขุนแผนยอดมวลสารในตำนานพายกุมารของหลวงปู่ทิมแล้วก็พายกุมารกัญญาที่ร้อนแรงในปี61นะครับมารวมอยู่ในพระขุนแผนพายนางครวนนะอีกหนึ่งกระแสอ่ะนะครับใครสนใจก็สั่งจองกันได้นะครับนะก็ ปลายปีก็คงจะได้รับวัตถุมงคลกันแล้วนะครับพระขุนแผนพรายนางครวนนะพรายนางครวน นะเจ้าแห่งน้ำมนต์นะฮะนี่ นะหลวงปู่บุญเหลือวัดโคกปี่คองครับ นะขุนแผนก็ทำสวยนะขุนแผนก็ทำสวยมากนะถ้าใครอยากได้นะก็สั่งจองกันได้นะฮะนี่ขุนแผน พรายนางครวนนะฮะพรายนางครวนนะฮะ นี่ นะหลวงปู่บุญเหลือเนี่ยเวลาจะทำอะไรท่านทำจริงนะ นี่ นะท่านบอกกล่าวนะครับนะนี่นะครับแล้วก็นะ กรวดน้ำบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะหลวงพ่อบุญเหลือนี่ท่านเน้นจริงๆนะ ท่านเน้นจริงๆนะผมเนี่ย นะผมไปหาท่านนะ ไปหาท่านนะหาหลวงปู่บุญเหลือ ท่านจะลงทำวัดพอดีในช่วงเย็นนะผมไปหาท่านผมก็เลยบอกว่าหลวงปู่ครับผมขอตามไปด้วยได้ไหมท่านบอกจะตามไปทำไมอ่ะ <laughs> ผมบอกว่าผมจะตามไปเก็บภาพเนื้อจะนะเขาเรียกว่าเก็บภารกิจหน่อยฮะนะตามไปก็คุยกับท่านท่านก็หันมาคุยด้วยนะแล้วก็ตามไปที่โบสถ์ ท่าน ก่อนท่านจะสวดมนต์นะ ท่านใช้คาถาท่านท่องคาถาก่อนนะ คาถาปัดป้องฮะสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลทั้งหลายแล้วท่านหันมาบอกผมฮะ ท่านบอกว่า จะเป็นพระหรือคนธรรมดานะครับ ก็ต้องท่องคาถาป้องกันไว้ฮะ คือพระ ก็สามารถ จะโดนสิ่งไม่ดีได้ คนธรรมดาก็สามารถจะโดนสิ่งไม่ดีได้เขาบอกนะครับว่า มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น